คุณแค่ดูกล้ามเนื้อบนใบหน้า คุณก็รู้ได้แล้วว่าคนนี้รวยหรือจน 1. ดูกล้ามเนื้อบนใบหน้า 2. ดูท่าทางของเขา ท่าทางของคนที่กระเป๋าตุง กับท่าทางของคนที่กระเป๋าลีบ ดูจากท่าทางวัดได้เลย มันมีงานวิจัยว่าคนไหนรวย คนไหนจน เขาไม่ได้ดูเสื้อผ้า แต่เขาดูท่าทาง ท่าทางและภาษากายบอกชัดที่สุด ว่าคนคนนี้เป็นยังไง บอกได้แม้เงินในกระเป๋า บอกได้ขนาดว่าเขาจะเป็นคนที่รวย คนนี้จะเป็นเศรษฐี คนนี้จะจน หรือคนนี้จนอยู่ มันบอกได้หมดเลย เพราะฉะนั้น คุณจะต้องไปหาท่าทางที่ดีที่สุด สง่างามที่สุด รู้สึกเบา โล่ง สบายใจที่สุด แล้วเริ่มทำ พอทำแล้วคุณจะรู้สึกทันที มันก็เหมือนกับการที่เราทำท่าทางแห่งชัยชนะ เรารู้สึกยังไง มันถึงเลย เพราะฉะนั้นฝึกท่าทางให้ดี ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะชิน เมื่อคุณชินกับท่าทางนี้ นั่นคือสภาวะแห่งความพร้อมรับ เพราะเมื่อท่าทางคุณดี ใจคุณดี คุณส่งคลื่นความถี่ดีๆออกไป ดูดสิ่งดีๆเข้ามา จบ